สวัสดีครับอ่ะหัวข้อนี้เรามาคุยกันเรื่องเป็น last minute เนาะเป็นเรื่องหัวข้อก่อนที่คุณจะสอบในวิชาเฉพาะ แต่ออกตัวล่วงหน้าเลยนะ อันนี้คือความคิดเห็น ส่วนตัว ไม่ใช่อิงกับคณะอะไรทั้งนั้น ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ได้ไปล้วงข้อมูลหรือไปลอกข้อสอบหรือเอาข้อสอบมาสอนนะ อันนี้พูดไปเลยนะครับสำหรับใครที่กะจะจับผิดหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้สิ่งที่เราจะชวนคุยในหัวข้อนี้ครับ เราจะเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่พี่คิดว่าคุณอาจจะต้องไปหาความรู้เอานะครับ เพราะว่าเวลามันก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าสุดท้ายอะครับ คุณก็ต้องเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งบางคนก็ศึกษากันมาเป็นอย่างดีตั้งแต่ม.4 เนาะบางคนก็ มาเพิ่งมาเตรียมตัวในช่วงนี้ก่อนที่จะสอบด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างที่อาจจะเห็นกันเป็นระยะระยะเนาะทีนี้ครับ เวลาเราพูดถึงประเด็นนี้ครับ เราจะเห็นในสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมักจะชอบถามอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยข้อสอบออกอะไร แต่ทีนี้ครับคนออกข้อสอบก็คืออาจารย์ในคณะนั่นแหละเขาก็คงจะต้องมีลูกเล่นหรือเขาก็ต้องมีแนวทางอะเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องคัดคนใช่ไหมที่เขาต้องการที่อยากจะเข้าคณะนี้จริงๆเนาะนอกจากสมัยก่อนนะอย่างสมัยก่อนเดี๋ยวของพี่คือสอบเพียวๆถูกปะแต่ของพวกคุณจะต้องสอบ TGAT แล้วก็ดูปัจจัยอื่นๆด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้เป็น standard แล้วควรจะมีตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าเกิดใครมีโอกาสไป Open House หรือว่าคุณไปเข้าค่ายเปิดบ้านในสมัยก่อนเนี่ยคุณจะถูกเข้าทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสังคมสงเคราะห์ในเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีคำที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยอย่างพวกสวัสดิการหรือพวกเกี่ยวกับการช่วยเหลือใช่ไหมตรงนี้พี่คิดว่ามันคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้เป็น main อยู่แล้ว ก็คือมันเป็น key main หลักก็คือ key of message อะที่คุณจะต้องเข้าใจในจุดๆนั้นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเวลาคุณจะไปต่อยอดหรือไปอะไรเนี่ย มันก็สามารถที่จะ apply ในแต่ละมุมได้ เอาง่ายๆอะสมมุติพี่พูดอย่างนี้ คุณเห็นในเรื่องของ list ที่พี่เคยพูดนะครับ ถ้าเกิดใครเคยติดตามดูหรือคนไหนที่เรียนในคอร์สของ Admission Premium หรือว่าของพี่เนี่ย จะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือสิ่งที่มันมีความสัมพันธ์ในรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ ความเมตตากรุณา การนึกถึงประโยชน์คนอื่น หรือคำง่ายๆคำว่าใจเขาใจเราคำเหล่านี้เวลาเรานึกอ่ะมันเป็นคำพื้นฐานใช่ไหมที่เวลาเราเอาไปใช้เนี่ย มันสามารถที่จะปรับแล้วก็ประยุกต์ในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปได้ในรายละเอียดเหล่านั้นพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะนำไปสู่คำอื่นๆตามมาที่ทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อย่างพวก volunteer ในเรื่องของการทำจิตอาสาหรืออาสาสมัครเนี่ย อันนี้คุณต้องไปดูนะว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ในเรื่องของการทำทานในเรื่องของศาสนาความเชื่อต่างๆเนี่ยรวมถึงในเรื่องของอะไร การกระตุ้นจิตสำนึกทางสังคมสำนึกร่วมทางสังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือในเรื่องของส่วนรวมใช่ไหมในเรื่องของกิจกรรมต่างๆในเรื่องของ CSR หรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นความเข้าใจพื้นฐานที่ทุกคนจะเข้าใจรวมถึงในเรื่องของการที่เราจะ practice กับใครด้วยการที่เราจะ treat กับใครเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอะไรเราควรทำไม่ควรทำอันนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ทีนี้ครับสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยบางทีอ่ะเราจะเห็นในเรื่องของความเป็น humanity หรือความเป็นมนุษย์โดยทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมแต่สิ่งที่เราจะเห็นต่อก็คือว่าเวลาเราเอาไปประยุกต์คำลักษณะเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ management ความเสมอภาค accessibility ในเรื่องของการช่วยเหลือการพึ่งพาตัวเองการยอมรับในคุณค่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะไปถูกแปรรูปเป็นลักษณะต่างๆได้เช่นอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเป็นแบบนั้นถ้าจะทำยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปรวมถึงในเรื่องของนโยบายสังคมโดยทั่วไปที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยอย่างเช่นบัตรทองบัตรคนจน บัตรประกันสังคมหรืออะไรพวกนี้รวมถึงการเรียนฟรีหรือเรื่องของการแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเรื่อง sex worker เรื่องท้องไม่พร้อมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้พี่คิดว่ามันเป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วล่ะที่ทุกคนอ่ะพอจะคุ้นๆมาจากรุ่นพี่บ้างหรือคุ้นจากคนอื่นๆอะไรพวกนี้ ตรงนี้คุณก็อาจจะไปดูนิดนึงแต่พยายามนิดนึงว่าสิ่งสำคัญเนี่ยพยายามดูสิ่งพวกนี้ดีๆนะสิ่งพวกนี้จริงๆอ่ะแนะนำว่ารู้ไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าสมมุติเวลาคุณเข้ามาเรียนในคณะจริงๆอ่ะคุณก็ต้องมาประยุกต์กับสิ่งอื่นๆอยู่ดีทั้งในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของการทำงานกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆพวกนี้ซึ่งมันก็มีสาขาวิชาต่างๆอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วตรงนี้พี่ก็เลยมองว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ครับถ้าเกิดเป็นภาพจำของความเข้าใจเนี่ยเวลาเรามาสะท้อนในแต่ละอย่างเนี่ยเราก็สามารถนำมาสะท้อนได้อย่างเป็นรูปธรรมพอเรามามองเป็นรูปธรรมปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าคำพวกนี้ครับที่คุณเห็นเนี่ยมันคือสิ่งที่มันตัว support เนาะมันเป็น support ที่คุณสามารถที่จะหาความรู้แบบ basic เน้นย้ำนะเป็นแบบ basic ไม่ต้องไป advance มากคือขอให้คุณเข้าใจและประยุกต์ให้เป็นอ่ะสิ่งสำคัญคือคุณต้องมี make sense make sense ความเข้าใจการตีความการวิเคราะห์ให้เป็นและบริหารเวลาให้เป็นแค่นั้นเอง แต่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร คือในเรื่องของการเข้าใจคำลักษณะเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของการประยุกต์ทั้งในทางสังคมแล้วก็ในชีวิตประจำวัน อันนี้พี่คิดว่าเวลาเราเจอในคำถามหรือเนื้อหาอะไรอะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องประยุกต์ให้ได้ว่าในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องหรือ mention of เนี่ยมัน mention ในเรื่องอะไร มัน mention กับความสัมพันธ์ไหนแล้วเวลาเราเข้าใจใน standard เหล่านี้การที่เราจะไป summary ในประเด็นอื่นๆน่ะเราจะ summary ยังไงให้มันเป็นรูปธรรมที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ตรงเนี้ยพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีพื้นฐานจุดนี้ดีๆพอคุณมีพื้นฐานจุดเนี้ยมันก็ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะเรียนรู้และรับรู้ในความเป็นสังคมสงเคราะห์พื้นฐานได้ แต่สำคัญว่าข้อสอบเนี่ยมันสามารถออกได้หลากหลายแนวทางอยู่แล้ว มันไม่ได้ออกเพียงแค่ว่าเฮ้ยมันจะต้องจำแบบนั้นนะ มันจะต้องใช้แบบนี้นะ เราก็ต้องแบบว่าประยุกต์ให้เป็นในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคำถามพื้นฐานทั่วๆไป หรือในลักษณะที่เขาให้เป็นบุคคลตัวอย่างกรณีศึกษาการปรับตัวตามสถานการณ์ทางสังคมในแต่ละ target เนี่ย อันนี้พี่คิดว่าเราน่าจะรู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะ ที่สำคัญเวลาพี่บอกแนะนำให้ไปดูเพิ่มเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นในลักษณะที่เป็น daily and support เนาะมันเป็นส่วนที่มันเป็นในชีวิตประจำวันและมันเป็นส่วนสนับสนุนคุณสังเกตไหมว่าในสิ่งที่พี่เน้นเพิ่มเนี่ยมันเป็นวิชาสังคมก็จริง แต่ในวิชาสังคมสำหรับพี่มองว่าข้อสอบเนี่ยมันอาจจะแทรกได้ แต่มันก็ไม่ได้แทรกถามแบบตรงๆทั้งหมดหรอก มันก็คงจะเอาไปประยุกต์ แล้วก็เอาไปต่อยอดแล้วเชื่อมโยงให้มันเป็นรูปธรรมมากกว่าทั้งในเรื่องของหลักความเป็นจริงสิทธิมนุษยชน ในเรื่องของ authority ในเรื่องของ social impact อะไรต่างๆ พวกนี้มันมีผลกับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพ เพศวิถี นโยบายการเมือง นโยบายสังคม นโยบายเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้คุณเห็นได้ในทุกๆวันอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ว่า เวลาจะเข้าใจและตระหนักในความรู้อะเรามีมากน้อยขนาดไหนมากกว่า อันนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาให้เป็น อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณเอง ในเวลาที่คุณจะไปเรียนต่อด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่การสอบเฉยๆ อย่าคิดแต่เพียงว่าสอบเฉยๆนะ คุณนึกถึงว่าถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้เข้ามาเรียนจริงๆ คุณก็เอาอันนี้แหละไปต่อยอดเอานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ก็แนะนำเราๆนี้แล้วกันเนาะ ก็คิดว่าพวกคุณหลายๆคนก็คงจะถ้าใครเตรียมตัวมาตั้งแต่แรกก็คิดว่าน่าจะวางแผนมาครับ แล้วก็คงรับรู้ว่าสิ่งที่คุณควรทำยังไงเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ใครที่อยากเข้าจริงๆ ก็ขอให้มาเป็นรุ่นน้องของเราเนาะ เพราะว่าเราก็เรียนจบคณะนี้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากและสวัสดีครับ